GAC Pickup ศูนย์หนึ่ง คู่แข่งตัวจริงของ Tesla Cybertruck จากจีน สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะพาไปดูรถกระบะไฟฟ้า ที่กำลังสร้างแรงสั่นสะเทือนในงาน Shanghai Auto Show ปี สองพันยี่สิบห้า และมันอาจเป็นคู่แข่งตัวจริงที่ Tesla ต้องจับตามองให้ดี รถคันนี้มีชื่อว่า GAC Pickup ศูนย์หนึ่ง รถกระบะไฟฟ้าเต็มรูปแบบจากค่ายยักษ์ใหญ่ของจีน GAC Motor ดีไซน์ของมัน เรียกได้ว่าล้ำอนาคตสุดๆ เพราะทั้งคันถูกสร้างจาก โครงสร้างเหล็กสแตนเลส stainless-steel exoskeleton แนวคิดเดียวกับ Tesla Cybertruck เลยค่ะ แต่สิ่งที่ทำให้ Pickup ศูนย์หนึ่ง โดดเด่นยิ่งกว่านั้นคือ แรงบิดมหาศาลถึง หมื่นสองพัน นิวตันเมตร หรือพูดง่ายๆก็คือ มันสามารถลากทุกอย่างที่ขวางหน้าได้อย่างสบาย จุดมุ่งหมายของ GAC นั้นชัดเจนมากจีนต้องการแย่งพื้นที่ผู้นำในตลาดกระบะไฟฟ้าโลก และ Pickup ศูนย์หนึ่ง คือสัญลักษณ์ของความตั้งใจนั้น แต่ GAC ไม่ได้เดินลำพังค่ะ เพราะตอนนี้ผู้ผลิตรถยักษ์ใหญ่ของจีนหลายราย ต่างกระโดดเข้ามาในสนามเดียวกัน บี ว วาย ดี เปิดตัว Shark รถกระบะไฟฟ้าสมรรถนะสูง Geely มี Radar อาร์ หก ที่เน้นความอเนกประสงค์ และ Dongfeng ก็มาพร้อม Rich หก เอฟ สำหรับตลาดเชิงพาณิชย์ ทั้งหมดนี้สะท้อนให้เห็นว่าจีนไม่ได้แค่ผลิตรถราคาถูกอีกต่อไป แต่กำลังสร้างนวัตกรรมระดับโลกด้วยเทคโนโลยีของตัวเอง บริษัทผู้ผลิตแบตเตอรี่รายใหญ่ของโลกอย่าง CATL ยังคาดการณ์ไว้ว่า ภายในปี สองพันยี่สิบแปด รถบรรทุกและกระบะกว่าครึ่งหนึ่งบนท้องถนน จะเป็นรถไฟฟ้าเต็มรูปแบบ ซึ่งหมายความว่าการแข่งขันในตลาดนี้จะเดือดกว่าที่เคย คำถามคือ Tesla จะยังรักษาความได้เปรียบของตัวเองไว้ได้ไหม หรือเรากำลังจะเห็นยุคใหม่ที่ผู้ผลิตจากจีน กลายเป็นผู้นำตลาดกระบะไฟฟ้าโลกแทน ไม่ว่าจะเป็นอย่างไร สิ่งหนึ่งที่ชัดเจนมากในวันนี้คือ จีนไม่ได้ตามใครอีกต่อไป จากประเทศผู้ผลิตกำลังกลายเป็นประเทศผู้นำเทคโนโลยียานยนต์โลก และ GAC Pickup ศูนย์หนึ่ง ก็คือประกายไฟที่เริ่มจุดเกมใหม่ให้ลุกโชน ขอบคุณที่รับชมค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเรา เพื่อไม่พลาดข่าวสารเทคโนโลยีและนวัตกรรมสุดล้ำจากทั่วโลก